เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาและป่าโปร่ง มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแก้ว เขาเป็นที่รู้จักกันทั้งหมู่บ้านในเรื่องความขี้เกียจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะงานหนักงานเบา แก้วมักจะหาข้ออ้างหลบเลี่ยงเสมอ บ้านของเขาเป็นกระท่อมไม้หลังเล็ก ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านติดกับป่ารก ครอบครัวของแก้วเคยมีฐานะพออยู่พอกิน แต่เมื่อพ่อแม่ล้มป่วยและจากไป เหลือเพียงแก้วคนเดียวที่ต้องดูแลตัวเอง ทว่าแทนที่เขาจะขยันทำมาหากิน กลับปล่อยวันเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ทุกเช้าเสียงไก่ขันก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันออกไปทำนา หาฟืน เลี้ยงสัตว์ แต่แก้วกลับนอนพลิกตัวอยู่บนเสื่อเก่าๆใต้ถุนบ้าน แม้ท้องจะร้องจ๊อกจ๊อกเขาก็ยังไม่คิดลุกไปไหน ได้แต่มองเพดานไม้และบ่นพึมพำว่า วันนี้ค่อยไปหากินก็ได้ ยังเช้าอยู่ คำว่าเดี๋ยวค่อยทำกลายเป็นคำติดปากของเขา ข้างบ้านแก้วมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตั้งตระหง่านมานานจนไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนปลูก มันเป็นต้นไม้ที่ลำต้นหนา เปลือกหยาบ กิ่งก้านแผ่กว้างให้ร่มเงาเย็นสบาย ชาวบ้านเรียกกันว่าต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้าน เด็กๆมักมาวิ่งเล่นใต้ร่มเงา คนเฒ่าคนแก่ก็มานั่งพักผ่อนยามบ่าย แต่แก้วกลับมองต้นไม้ต้นนี้ด้วยสายตาเฉยเมย สำหรับเขามันเป็นเพียงที่นั่งหลบแดดเวลาขี้เกียจออกไปไกล วันหนึ่ง แก้วเดินออกจากบ้านด้วยความหิวจัด เขาค้นดูในไหข้าว ก็พบว่าข้าวสารเหลืออยู่นิดเดียว จะออกไปขอข้าวเพื่อนบ้านก็อาย เพราะหลายครั้งที่เขาเคยขอแล้วไม่ยอมช่วยงานตอบแทน แก้วเดินเตร่ไปเรื่อยๆ จนมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาทิ้งตัวลงนั่งถอนหายใจยาว รู้สึกเหนื่อยทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้ามีเงินสักหน่อยก็คงดี ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนคนอื่น แก้วพึมพำกับตัวเอง พลางมองขึ้นไปบนกิ่งไม้ที่ไหวตามลม เขาหลับตาลงเพราะลมเย็นพัดผ่าน ความคิดวกวนไปมาจนเผลอเคลิ้มหลับ ในห้วงความฝัน แก้วเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นพูดได้ เสียงทุ้มลึกแต่นุ่มนวล เจ้าหนุ่มเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงเอาแต่นั่งบ่นไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย แก้วตกใจแต่ก็ยังตอบไปว่า ข้าขี้เกียจ ข้าเหนื่อย ข้าไม่อยากลำบาก ต้นไม้ใหญ่หัวเราะเบาๆก่อนจะกล่าวว่า ความเหนื่อยที่แท้จริงไม่ใช่การทำงาน แต่คือการปล่อยชีวิตให้สูญเปล่า แก้วสะดุ้งตื่น เหงื่อซึมเต็มหน้า เขามองไปรอบๆ ก็พบว่าตัวเองยังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม เสียงพูดในฝันยังดังก้องในหัว แต่เขาก็ส่ายหน้าไล่ความคิดนั้นออกไป ฝันไปเองทั้งนั้น เขาพูดกับตัวเอง แล้วเอนหลังพิงลำต้นไม้ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงบ่ายวันนั้น ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมา พวกเขาหาบฟืน หิ้วผักป่า พูดคุยหัวเราะกันอย่างมีความสุข มีคนหนึ่งเอ่ยทักแก้วว่า แก้ว วันนี้ไม่ไปช่วยงานใครบ้างหรือ แก้วทำเป็นไม่ได้ยิน หลบสายตาแล้วนอนหลับต่อ ชาวบ้านส่ายหน้าด้วยความอืออาราก่อนจะเดินจากไป เวลาผ่านไปหลายวัน แก้วยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ตื่นสาย นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ กินเท่าที่พอหาได้ บางวันก็อด บางวันก็ไปขอข้าวจากคนอื่น จนเริ่มมีเสียงนินทาไปทั่วหมู่บ้านว่า แก้วเป็นภาระ ไม่มีใครอยากคบหา เขาได้ยินคำพูดเหล่านั้นบ้าง แต่ก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจ คิดเพียงว่า คนอื่นก็แค่โชคดีกว่า คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างน่ากลัว แก้วไม่มีฟืน ไม่มีข้าว ต้องนั่งขดตัวอยู่ในกระท่อมที่รั่วซึม น้ำหยดลงมาจากหลังคา เขาหนาวและหิวจนทนไม่ไหว ในความมืดนั้น เขานึกถึงต้นไม้ใหญ่ เพราะอย่างน้อยมันก็ให้ร่มเงาและความอบอุ่นทางใจบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจฝ่าสายฝนออกไป ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฝนตกกระหน่ำ แต่ใบไม้หนาทึบช่วยบังได้ระดับหนึ่ง แก้วนั่งกอดเข่าพิงลำต้น รู้สึกถึงความแข็งแรงมั่นคงของมัน เขาน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ถ้าข้าขยันกว่านี้ ชีวิตคงไม่เป็นแบบนี้ เขาพึมพำเบาๆ ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันเกิดเสียงคลืดคราด แก้วรู้สึกเหมือนต้นไม้ใหญ่กำลังฟังเขาอยู่ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวว่า ต้นไม้ต้นนี้ยืนหยัดอยู่ได้ เพราะมันค่อยๆเติบโตจากเมล็ดเล็กๆ ต้องทนแดด ทนฝน ทนลม ไม่เคยบ่น ไม่เคยหยุด แต่เขากลับไม่เคยคิดจะทำเช่นนั้นเลย เช้าวันถัดมา ฝนหยุด ฟ้าเปิด แสงแดดส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นลำสวยงาม แก้วยังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขามองไปรอบๆ เห็นใบไม้ที่ร่วงหล่น เห็นรอยฝนบนดิน และเห็นรากไม้ที่ชอนชัยลึกลงไปในพื้นดิน ภาพเหล่านั้นทำให้เขาคิดอะไรบางอย่าง แต่ความเคยชินกับความขี้เกียจก็ยังดึงเขาไว้ พรุ่งนี้ค่อยคิดก็ได้ แก้วบอกตัวเองอีกครั้ง ก่อนจะเอนหลังหลับตาลง ทิ้งความคิดดีๆ ไว้กับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนเงียบๆ รอคอยวันที่หนุ่มขี้เกียจจะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง
เช้าวันใหม่มาถึง พร้อมแสงแดดอ่อนๆ แก้วยังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเช่นเคย แต่ครั้งนี้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกไป ท้องยังหิวเหมือนเดิม ร่างกายยังอ่อนแรง แต่ในใจกลับไม่สงบนิ่งเหมือนก่อน ภาพรากไม้ที่ฝังลึกลงดิน และลำต้นที่ยืนหยัดท่ามกลางพายุเมื่อคืน ยังติดอยู่ในหัวเขาไม่เลือน แก้วลุกขึ้นนั่ง มองต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าอย่างพินิจเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาไม่เคยสังเกตมาก่อนว่าลำต้นของมันมีรอยแผลจากฟ้าผ่าเก่าๆ เปลือกบางส่วนแตกเป็นร่องลึก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงยืนต้น แข็งแรง และแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาเหมือนเดิม เจ้าไม่เหนื่อยบ้างหรือ แก้วพึมพำกับต้นไม้ เหมือนกำลังพูดกับคนจริงๆ แน่นอนว่าไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว แต่ในใจแก้วกลับเหมือนได้ยินบางอย่างตอบเขา โดยไม่ต้องเป็นคำพูด วันนั้น แก้วเดินกลับบ้านด้วยความคิดฟุ้งซ่าน เขามองเห็นเพื่อนบ้านกำลังดำนา เหงื่อไหลเต็มหน้า แต่ก็ยังหัวเราะพูดคุยกัน เขาเคยคิดว่าคนเหล่านี้โง่ที่ต้องทำงานหนัก แต่วันนี้กลับรู้สึกอิจฉา เพราะอย่างน้อยพวกเขาก็มีข้าวกิน มีชีวิตที่ไม่ต้องหวาดกลัวความหิวเหมือนเขา เมื่อกลับถึงกระท่อม แก้วพบว่าข้าวสารหมดเกลี้ยง ไม่มีแม้แต่เศษข้าวติดไห ความหิวทำให้เขาหงุดหงิด แต่แทนที่จะนั่งบ่นเหมือนทุกครั้ง เขากลับนั่งเงียบ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวว่า ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย ชีวิตก็คงเป็นแบบนี้ไปตลอด ช่วงบ่าย แก้วเดินไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่อีกครั้ง ที่นั่นมีชายชราคนหนึ่งนั่งพักอยู่ ชายชราผู้นั้นเป็นคนแปลกหน้า เสื้อผ้าเก่าแต่สะอาด ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มสงบ แก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะนั่งลงใกล้ๆโดยไม่พูดอะไร ชายชรามองแก้วแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ เจ้านั่งใต้ต้นไม้นี้บ่อยหรือ แก้วพยักหน้า ข้านั่งอยู่ที่นี่แทบทุกวัน แล้วเจ้าได้อะไรจากมันบ้าง ชายชราถามต่อ คำถามนั้นทำให้แก้วนิ่งไป เขาไม่เคยคิดจริงจังมาก่อน ก็ได้พักได้หลบแดด ชายชรายิ้มบางๆ ต้นไม้ให้มากกว่านั้น แต่คนจะได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเขายอมลงมือทำหรือไม่ แก้วขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจคำพูดนั้น ชายชราหยิบผลไม้ป่าลูกหนึ่งออกมาจากย่าม แล้วยื่นให้กิน แก้วรับมากินอย่างตะกละ ความหวานฉ่ำทำให้เขารู้สึกมีแรงขึ้นมานิดหนึ่ง รู้ไหม กว่าต้นไม้จะใหญ่ขนาดนี้ มันต้องเริ่มจากเมล็ดเล็กๆ ต้องฝังตัวอยู่ในดินมืดชื้น ต้องทนแดด ทนฝน ไม่มีใครมาปรนเปรอ ชายชราพูดพลางลูบลำต้นไม้ คนก็ไม่ต่างกัน แก้วก้มหน้าไม่กล้าสบตา เขารู้สึกเหมือนคำพูดนั้นกำลังตำหนิเขาโดยตรง ชายชราไม่พูดอะไรต่อ เพียงลุกขึ้นช้าๆ แล้วเดินจากไป ทิ้งให้แก้วนั่งอยู่กับความคิดของตัวเอง คืนนั้น แก้วนอนในกระท่อมอย่างกระสับกระส่าย เขาฝันถึงตัวเองกลายเป็นต้นไม้เล็กๆ ถูกเหยียบย่ำ ถูกแดดแผดเผา แต่เขากลับเลือกที่จะไม่หยั่งราก ไม่ยอมโต สุดท้ายก็เหี่ยวเฉาและตายไป ความฝันนั้นทำให้เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก หัวใจเต้นแรง รุ่งเช้า แก้วตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาหยิบจอบเก่าๆที่พ่อเคยใช้ ซึ่งวางผุพังอยู่หลังบ้าน ปัดฝุ่นออกแล้วลองถือดู มันหนัก แต่ก็ไม่หนักเกินอย่างที่เขาคิด เขาเดินไปขอช่วยงานกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ทุกคนมองเขาด้วยความแปลกใจ บางคนหัวเราะเบาๆ เพราะไม่คิดว่าแก้วจะทำได้จริง การทำงานวันแรกเป็นฝันร้ายสำหรับแก้ว มือพอง ปวดหลัง เหงื่อไหลจนแสบตา เขาอยากจะล้มเลิกหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่คิดจะหยุด ภาพต้นไม้ใหญ่ก็ผุดขึ้นมาในหัว ภาพของลำต้นที่ยืนหยัดท่ามกลางพายุเมื่อคืน เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบสฟ้า แก้วกลับบ้านด้วยร่างกายอ่อนล้า แต่ในมือมีข้าวสารเล็กน้อยที่ได้มาเป็นค่าตอบแทน มันไม่มาก แต่เป็นข้าวที่ได้มาจากแรงของตัวเอง เขานั่งกินข้าวอย่างเงียบๆใต้ต้นไม้ใหญ่ ความรู้สึกอิ่มครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา แก้วเงยหน้ามองต้นไม้ใหญ่แล้วพูดเบาๆ ข้าจะลองดูสักตั้ง ลมเย็นพัดผ่านเหมือนเป็นคำตอบเงียบๆ ต้นไม้ใหญ่ก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม รอคอยการเติบโตของหนุ่มขี้เกียจที่เริ่มหยั่งรากแห่งการเปลี่ยนแปลง
วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง แก้วตื่นเช้าขึ้นทุกวัน แม้ร่างกายจะยังปวดเมื่อยจากการทำงาน แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองกลับไปนอนขี้เกียจเหมือนเดิม เขาเริ่มรับจ้างทำงานทั่วไป ช่วยดำนา หาฟืน ซ่อมรั้ว เลี้ยงวัวแทนเพื่อนบ้าน งานบางอย่างหนักเกินกำลัง บางอย่างได้เงินเพียงเล็กน้อย แต่ทุกงานทำให้เขาได้เรียนรู้คุณค่าของแรงกายและเวลา ทุกเย็นหลังเลิกงาน แก้วมักจะมานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาไม่ได้นั่งเฉยๆเหมือนก่อน แต่ใช้เวลานั้นทบทวนสิ่งที่ทำในแต่ละวัน บางวันเขาพูดกับต้นไม้เหมือนเพื่อนเก่า เล่าเรื่องความเหนื่อย ความท้อ และความหวังใหม่ๆที่เริ่มก่อตัวในใจ ต้นไม้ใหญ่ยังคงยืนสงบ ไม่พูด ไม่ตอบ แต่แก้วกลับรู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจเงียบๆจากมัน ลำต้นที่หยาบแข็งและรากที่ฝังลึก ทำให้เขานึกถึงตัวเองในวันที่เริ่มหยั่งรากแห่งความขยัน แม้จะช้า แต่ก็มั่นคง ฤดูฝนผ่านไป ฤดูหนาวมาเยือน หมู่บ้านถูกห่มด้วยหมอกบางๆในยามเช้า แก้วเริ่มมีข้าวเต็มไห มีฟืนกองเล็กๆข้างบ้าน กระท่อมที่เคยรั่วซึมก็ถูกซ่อมแซมจนพออยู่ได้ เขาไม่ได้ร่ำรวย แต่ไม่ต้องหวาดกลัวความหิวอีกต่อไป วันหนึ่ง ชายชราคนนั้นกลับมาอีกครั้ง เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม แก้วเห็นเข้าก็รีบเข้าไปไหว้ด้วยความเคารพ ท่านลุง เขาเรียกด้วยน้ำเสียงจริงใจ ขอบคุณคำพูดของท่านในวันนั้น ถ้าไม่ได้ท่าน ข้าคงยังเป็นคนเดิม ชายชรายิ้ม ดวงตาเปล่งประกายอบอุ่น ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้าต่างหากที่เลือกจะเปลี่ยน เขาลูบลำต้นไม้เบาๆ แล้วพูดต่อ ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้สอนด้วยคำพูด แต่มันสอนด้วยการยืนอยู่ตรงนี้ แก้วพยักหน้า เขาเข้าใจแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว เหมือนต้นไม้ที่ต้องใช้เวลานับสิบปีในการเติบโต คนก็เช่นกัน หลายปีผ่านไป แก้วกลายเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพ เขาไม่ใช่หนุ่มขี้เกียจอีกต่อไป แต่เป็นชายหนุ่มที่ขยัน อดทน และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อมีเด็กๆมานั่งเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ เขามักเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง เล่าโดยไม่ปิดบังความผิดพลาดในอดีต ข้าเคยคิดว่าความสบายคือการไม่ทำอะไร แก้วพูดกับเด็กๆ แต่ความสบายที่แท้จริง คือได้กินข้าวที่มาจากแรงของตัวเอง และได้นอนหลับโดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไป วันหนึ่ง พายุใหญ่พัดผ่านหมู่บ้าน ลมแรงจนต้นไม้หลายต้นล้มลง แต่ต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านยังคงยืนหยัด แม้กิ่งบางกิ่งจะหัก แต่ลำต้นยังมั่นคง ชาวบ้านพากันมาช่วยดูแล เก็บกิ่งไม้ที่หักออก แก้วเป็นคนหนึ่งที่ช่วยอย่างเต็มที่ หลังพายุสงบ แก้วยืนมองต้นไม้ใหญ่ด้วยความซาบซึ้ง เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาก็ผ่านพายุมาแล้วเช่นกัน หากวันนั้นเขาไม่เลือกจะเปลี่ยน ป่านนี้เขาคงล้มลงเหมือนต้นไม้เล็กๆ ที่ไม่มีรากลึกพอ ยามเย็น แสงแดดสีทองสาดลงบนลำต้นไม้ใหญ่ แก้วนั่งพิงมันอย่างสงบ ไม่ใช่ด้วยความขี้เกียจ แต่ด้วยความอิ่มใจ เขาหลับตาลง ฟังเสียงลม เสียงนก และเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นอย่างมั่นคง นิทานเรื่องหนุ่มขี้เกียจกับต้นไม้ใหญ่ ไม่ได้จบลงด้วยความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่จบลงด้วยชีวิตธรรมดาที่มีคุณค่า ชีวิตของคนที่รู้จักหยั่งราก อดทน และเติบโตไปตามกาลเวลา เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงยืนอยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นพยานเงียบๆของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากใจของคนเพียงคนเดียว